ว่ากัมพูชาจะตอบรับและก็นำไปสู่การปฏิบัติจริงนี่ทางตัวของท่านคาดหวังมากน้อยแค่ไหน
ไม่พี่ลงไมค์หน่อย
ก็จริงๆแล้วการประชุม JBC ครั้งนี้เป็นการประชุมที่สืบเนื่องจากครั้งเมื่อวันที่ 10 กันยายนนะฮะ แต่ทีนี้ก็เรียนชี้แจงให้กับทางสื่อมวลชนได้รับทราบเลยว่าที่ต้องไปมาเลเซีย เพราะว่าเป็นการประชุมสืบเนื่องจากทางที่รัฐมนตรีต่างประเทศไปประชุมเมื่อวันที่ 17 ที่ผ่านมา และเป็นการประชุมเตรียมการ อาเซียน summit ที่นายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปอาทิตย์หน้าเนี่ยนะครับ ก็เลยทางมาเลเซียก็ขอให้เราไปประชุมที่นู่นเพื่อเชื่อมโยงทั้ง3การประชุมเนี่ยเข้าด้วยกัน นะครับ แล้วก็ส่วนความคาดหวังที่สื่อถามมานั้นนะครับ ก็ จริงๆแล้วก็ 50-50 อะนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วก็ที่ผ่านมาทางท่านรัฐมนตรีต่างประเทศท่านก็ไปพูดคุยมา ท่านก็ได้กรอบมาร่างกรอบมาแล้วนะครับ ทีนี้เหลือการประชุม JBC ที่จะไปลงรายละเอียดนะครับ ซึ่งในครั้งนี้ผ่านมาเนี่ย เราประชุม JBC เมื่อวันที่ 10 นะครับ แล้วเราก็ตกลงกันว่าจะให้ไปคุยใน RBC และคุยแต่พื้นที่นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จและย้อนกลับมาที่ JBC ครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็จะไปประชุมติดตาม ถ้าประชุมครั้งนี้ถ้าสำเร็จก็เป็นสิ่งที่ดี แล้วก็อยากที่จะเชิญชวนให้สื่อมวลชนทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนด้วยว่าถ้าหนทางที่มันคลี่คลายสถานการณ์ไปด้วยสันติวิธีเนี่ยการเจรจาเนี่ยมันก็น่าจะไปทางนั้น แต่ยืนยันนะครับ ยืนยันได้เลยว่าเราจะไม่ เป็นฝ่ายเสียเปรียบแน่นอนนะครับ แต่ถ้าประชุมครั้งนี้ไม่สำเร็จ ผมก็คงไม่ประชุมให้เปลืองภาษีแล้ว
ท่านคะที่ว่าการประชุมใน รอบนี้ค่ะเรื่องมันจะมีการกำหนดกรอบหรือว่าไทม์ไลน์ไหมคะทั้งในเรื่องของการถอนอาวุธหนักการเก็บกู้วัตถุระเบิดการจัดระเบียบชายแดนการปราบปรามสแกมเมอร์ว่ามันต้องกำหนดเป็นไทม์ไลน์เพื่อผลักดันให้ไปสู่เป็นรูปธรรมไม่ใช่ว่าแบบไปเซ็นแล้วมันเป็นภาพกว้างๆ
ต้องกำหนดนะคราวนี้ต้องกำหนด เพราะว่าจากบทเรียนคราวที่แล้วเนี่ยที่เราให้โอกาสคืออยากจะเรียนสื่อมวลชนให้เข้าใจนะครับว่า คือจริงๆแล้วเนี่ยนโยบายรัฐบาลเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะ สันติอย่างเดียวนะครับ แต่เราทำตามขั้นตอนนะครับ ตามที่กติกาสากลที่ สังคมโลกเขาใช้กันนะครับ แต่ถ้าเราทำจนถึงที่สุดแล้วนะครับ ถ้ากัมพูชาไม่ให้ความร่วมมือตรงนั้นก็อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดละ
ท่านคะถ้าสมมติว่ากัมพูชาเขาไม่ตอบรับหรือว่าไม่นำไปสู่แผนการปฏิบัติเนี่ยมันจะส่งผลในเวทีอาเซียน summit ไหมคะเรื่องการเซ็นสู่สันติภาพอะไรแบบนี้
ก็คงมีผลแต่เราก็คงไม่สนใจแล้วอ่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องอธิปไตยของไทยนะแล้วก็ เราก็มีศักดิ์ศรีของเรานะครับ เราพยายามทำด้วยสันติวิธีแล้วทำตามกติกาสากลแล้วนะครับ แล้วเขาไม่ให้ความร่วมมือเนี่ย มันก็คง นั่นแหละแบบที่บอกเมื่อสักครู่เนี่ยก็คงต้องอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดแล้วล่ะ
ท่านในเวทีหนึ่งขณะที่เราประชุม GBC เวที JBC ที่กำลังคู่ขนานกันไปกรณีบ้านหนองจานตรงที่ไม่ใช่พื้นที่อ้างสิทธิ์แต่เป็นแหล่งชุมชน
ยัน
อันนี้นี่คือต้องเอาไปพูดใน JBC ด้วยเหรอคะเพราะมันเป็นพื้นที่อธิปไตยของเรา
คือจริงๆแล้วนะคือต้องอันนี้เรียนด้วยความเป็นธรรมนะด้วยความเป็นธรรมว่าอยากให้ฟังเหตุผลนิดนึงว่า JBC ที่เขาไปคุยเนี่ยเขาไปคุยเฉพาะตรงพื้นที่อ้างสิทธิ์ เส้นอ้างสิทธิ์ของแต่ละฝ่าย นะครับ แต่พื้นที่ที่นอกเหนือจากพื้นที่อ้างสิทธิ์เนี่ยทาง JBC ถือว่าเป็นอธิปไตยของไทย เพราะฉะนั้นอยากที่จะในชั้นต้นเนี่ยเราไม่ใช่เราไปรับเส้นเขตของเขานะ เพียงแต่ว่าในขั้นนี้ เราต้องรีบดำเนินการเพื่อเอาที่ดินของพี่น้องประชาชนคนไทยนะมาคืนกับคนไทยของเราก่อน เพราะฉะนั้นในส่วนที่ทำได้ก็คือส่วนที่อยู่นอกจากพื้นที่อ้างสิทธิ์นะครับ JBC คราวนี้คงดีที่สุดก็คืออาจจะมีตกลงกันได้เลยนะครับ แต่ดีรองลงมาก็อาจจะกำหนดเส้น ที่ทางสากลเขาเรียกว่า control action line นะครับ หรือว่าถ้าจะตกลงไม่ได้ก็ เอาเส้นมานะครับ แล้วก็แต่นอกจากพื้นที่อ้างสิทธิ์เนี่ยมันต้องเป็นของไทยนะครับ เราจะต้องจัดการตรงนั้นนะครับ แต่ถ้าเขาไม่ยอมคุยเลย เราก็ไม่สนใจละนะครับ เราก็ถือว่า ของเราถือตรงไหนก็คือตรงนั้น
แสดงว่าพื้นที่ที่ไม่ใช่พื้นที่อ้างสิทธิ์เราก็จะคุยใน JBC ของเราถูกต้องไหมคะ JBC
ถูกต้องฮะถูกต้องครับ
ถูกเพื่อที่จะ เร่งให้เขาดำเนินการกำหนดแผนการอพยพคนออก
ถูกต้องครับ คือถ้า JBC ประชุมไม่สำเร็จเนี่ย อาเซียน summit นะครับ การลงนาม ผมว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็ถ้าไม่สำเร็จการประชุมรอบนี้ก็คือน่าจะครั้งสุดท้ายแล้วใช่ไหมไม่มีรอบไม่มี
ใช่ ไม่มีประชุมไม่เปลืองภาษีอีกแล้ว นะครับขอบคุณ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ